ตลาดนัดเขตหนองจอก นุ่งผ้าไทยใส่บาตร จ่ายตลาดสินค้าชุมชน ตลาดนัดเขตหนองจอก จัดทุกวันศุกร์ ในพื้นที่บริเวณเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร เป็นดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม ผมมีโอกาสได้ฟังเพลง หนองจอกบ้านเรา ของวงดนตรีรักสายน้ำ ซุปเปอร์แบ็ค เนื้อเพลงเขามีอยู่ว่า พหุวัฒนธรรม หลอมรวมให้เป็นหนึ่ง บนผืนแผ่นดินทอง หนองจอกบ้านเรา เชิญชวนครับ เชิญสนับสนุนโครงการดีๆ ณ ตลาดนัดเขตหนองจอก ทุกวันศุกร์ เชิญมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน สวมชุดไทย ตักบาตรพระสงฆ์ ณ สำนักงานเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ท่านสามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ชาวชุมชน ครับ หนองจอก เป็นหนึ่งในห้าสิบเขตของกรุงเทพมหานคร เป็นเขตพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นท้องทุ่งและเกษตรกรรม มีลำคลองไหลผ่านหลายสาย คำขวัญของเขตหนองจอก หนองจอกกว้างใหญ่ ก้าวไกลเกษตรกรรม ธรรมชาติน้อมนำ พหุวัฒนธรรมสามัคคี วัดในเขตหนองจอก วัดหนองจอก วัดทรัพย์สโมสร วัดใหม่เจริญราษฎร์ มัสยิดในเขตหนองจอก มัสยิดกลางแห่งชาติคลองเก้า มัสยิดคอยลุตตักวา มัสยิดนูรุดดีนบ้านเกาะคลองสิบสาม ศาลเจ้าและโบสถ์คริสต์ในเขตหนองจอก ศาลเจ้าหนองจอก ปุงเท่ากง วัดนักบุญเทเรซ่า หนองจอก คริสตจักรแห่งสัมพันธสัญญา ต่างศาสนาต่างชาติพันธุ์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข หลากหลายด้วยขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปะและวัฒนธรรม เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรม หนองจอกบ้านเรา ครับ
ลงนี่ไงไฟไหม้ยากใช่ไหม เพราะลม ไม่ไม่